คุยกับชื่ออะไรเนี่ย
เจอไม้ซางคำครับ
ไม้สังคำวันนี้ไปกินเด็กกินอะไรอย่างไรเอ้าหนูฮะ
โอ้แต่พี่เขาก็อื่นเหมือนกันครับไม่ยอมไม่ยอมลงแน่ครับ
เออทำไมเราเอา
โดนหลายทีเหมือนกันครับ
ท้อไปต่อยต่อยจนท้อ
โอ้โห ไม่
แค่สายเขาไม่ตก
ไอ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 ยกไหนที่เราได้นับอ่ะ
ยก
ยกสอง
ยกสองครับ
ยกสองได้นับ
ใช่
แล้วยกไหนที่เราน็อกอ่ะ
ยกยกสามครับ
ไอไอเจ้าน็อกมันยังไงนะ
ศอกครับน่าจะบวกศอกครับ
ศอกไอหมัดนี่นับไหมว่าเราต่อยประมาณร้อยกว่าเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
โอ้ ไหลมาดีครับ
เออร้อยเก้าสิบเก้ามัน
ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วศอกนี่กี่ครั้งอ่ะน็อกอ่ะ
โอ้ไม่ถึงสิบครับ
ไม่ถึงสิบน็อก
เตรียมมานี่หลายครั้งมากเลยครับ
โอ้โหนี่ถ้าถ้าเกิดว่าศอกไม่ไม่ลงนี่โอ้โหชกไปมันพอไหมเนี่ย
น่าจะน่าจะแลกกันอยู่
เออ
ก็น่าจะกันนะ
น่า
เหรอแล้วขอโทษนะ
เพราะเราได้นับ
เออเออ
ดูสีข้างนิดนึง อันนี้คือจาก อันนี้คือแข้งเขาใช่ไหม
น่าจะแทง
ใช่ใช่ใช่
ไม่บางครับ
โอ้โห
ไม่ค่อยบางบางเขาไม่ได้เขาเตะไว
ใช่ไหมฮะ
ขนาดแก้มาแล้ว
ถามนิดนึงวันนี้เกมการชกวันนี้คิดว่ามันจะออกมาแบบนี้ไหมคิดการน็อกไหมเอา
นึกว่า
หรือว่ากะชนะคะแนน
ไม่กะ
แต่ว่าเขาจะนกเราซ้ำ
แต่ว่าถ้า ถ้าไม่ชนะนอกนี่น่าจะโดนเตะรอบเป้าเลยครับ
ฮะ โอ้รู้เลยใช่ไหมเพราะว่าแข้งซ้ายเขาค่อนข้างที่อาจจะสั้นแล้วก็ยกล่าสุดเตะน็อกมา
ครับ
เห็นเห็นปะ
ครับ
เราไม่กลัวโดนเตะน็อกเหมือนกันอ่ะ
ไม่กลัวต้องทนเราต้องทนแลกกันแลกแล้ว
โอ้ โอ้วันนี้ทำสำเร็จเลยนะวันนี้นะวันนี้ พอใจการชกขนาดไหนเนี่ยเอาไม้ซางคำ
พอพอใจอยู่ครับเพราะไม่ได้ต่อยห้ายกมาหลายหลายไฟต์แล้วครับ
เอาแล้วไปไหนมาเนี่ย
ไปต่อยสามยกมา
อ๋อไปต่อยสามยก
มวยวันมา
ไม่วันมาชนะหรือแพ้น่ะ
ชนะครับ
โอ
ชนะห้าไฟต์ติ้ดมีไฟต์ที่หก
ไปที่หกแล้วได้ไปวันใหญ่ไหมเนี่ย
ไฟต์หน้ารอลุ้นครับวันใหญ่
ไปหน้าเราลุ้นไปวันใหญ่นะ
ครับ
แต่อันนี้กลับมาชิมลางห้ายกก่อน
ครับ
อยากเจอใครมีไหมในใจมีไหมอันนี้ผ่านผ่านสิงห์ดำไหมมันไม่ธรรมดานะ
เอา ครับ
อยากเจอใครมีไหมไม้ซางคำ
โปรโมเตอร์
ในใจ
น่าวันนี้โปรโมเตอร์น่าจะเตรียมไว้ให้แล้วครับ
เจ็บเจ็บเจ็บมันไอ้ไม่โปรโมเตอร์ไม่กระซิบเหรอเสียเดียกระซิบไหมกระซิบบอกไหม
มีรายการวันแล้ว
น่าจะ
บอกใครเจอใครเจอใคร
ว่าไปไปเดือนหน้าครับ
หรือหน้าเคยเจอใครเจอแล้วเจอใครอยากอยากรู้ว่าเจอใคร
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่แชมป์เจอใครมีไหม
เจอเพชรแสนสุขครับ
เพชรแสนสุข
ที่วัน
น่าน่าจะมานะครับ
ที่ไหนที่วันสามสามยกนะ
ครับ
เคยเจอนะ
เพชรน้องเนย
ยัง
เป็นไงบ้างอ่ะ
เพชรน้องเนย
ได้เคยเจอใครเพชรแสนสุขก่อนเป็นไงบ้างมันไหม
น่าน่าจะมันแล้วนะครับ
เขาก็ลุยเหมือนกันกับเรานะอ้าวสุดท้ายแล้วอยากจะบอกใครบ้างอ่าอ่าบอกกันเลยอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
แม่ฮ่องสอนเลย
ครับ
ขอโทษนะเวลาเวลาซ้อมเนี่ยขึ้นเขากี่ลูกครับเนี่ย
ก็ซ้อมเก็บตัวอยู่ที่เพชรบูรณ์ครับ
โอ้เพชรบูรณ์เอาเป็นทหารดิ
เป็น
ครับ
โอ้เป็นทหารเอาบอกเป็นมวยตามหน่อย
ทหารครับ
ก็ขอบคุณแฟนมวยทุกคนครับทุกกำลังใจครับที่เชียร์ผมมาแล้วก็ขอบคุณเทรนเนอร์หัวหน้าค่าย ส.ยิ่งเจริญกานช่างค่ายมวยกองทัพที่สามแล้วก็นายก
เออ ครับ
แล้วก็ค่ายมวยกสลำพูน
เออ
กรมทหารพรานที่สามสิบหกแล้วก็เทรนเนอร์ผมครับ
เออ ครับผม
ทีมค่ายกสลำพูนครับที่เทรนเนอร์ผมมา
อายุเท่าไหร่ครับเนี่ยแม่ครับ อายุ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สามปีไม่ไม่ไม่เยอะวันนี้จากเกมการชกวันนี้บอกน้องไงครับวันนี้
เอ่อเกมการชกเอ่อตามที่
ดีเดือดเลยใช่ไหมครับ
เอ่อวางแผนเลยครับ วางแผนไว้
โอ้ อันนี้คือตามแผนแล้วใช่ไหมครับ
แรกสู้กับเตะกันเลย
โอ้คือตายเป็นตายนะ
ตายไปตายเลย
คือเขาเด็กคือเรายังอยู่
เราต้องเรายังอยู่
คือเอาอนาคตยังไงเอาบอกกันเลยเอา
อนาคตต้อง
อ่าบอกกันเลย
อนาคตต้อง
อ่า
เอ่อไปวันต่อ
ไปวันต่อนะ
ครับไปวันต่อนะครับเพื่อ
เอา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  เอาไปให้สุดนะครับผม
ไปให้สุด
เอาขอบคุณมากครับยินดีด้วยยินดีด้วยเอา
ครับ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 ขอบคุณครับ